วันนี้ DRAGON LIKE โดนเพื่อนสนิทท้าให้มาทายอายุสาวใน Free Fire ใครทายผิดหน้าขาว สวัสดีครับผม DRAGON LIKE นะครับ วันนี้เพื่อนสนิทของผมมาท้าผมให้มาทายอายุสาวใน Free Fire นะครับ ใครทายผิดหน้าขาวนะครับผมบอกเลย ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจ้าหนู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ อันนี้16ขึ้นไปกับ15ขึ้นไปเอาไหน
เอา14ขึ้นไป
เฮ้ย มีแค่2 16ขึ้นกับ15ขึ้น
เอา15
15ลงนะ
อ่าฮะ
โอเคไหน16ได้อยู่16น่าจะได้
ไม่นับแอดว่ะ
เฮ้ย แต่เขา add เรามา
แอดเองไปก็
เดี๋ยวบอกให้เขาเอาเอง
ออก
ฮัลโหล นุ่น น้องนุ่น น้องนุ่นครับ เปิดไมค์หน่อย
สุดสวยคะเปิดไมค์ได้ไหม
ชื่อ
ถ้าเกิดสุดสวยเปิดไมค์น่ารักมาก
นี่
ฮะ
เธอชื่อนุ่นใช่ไหม
ใช่
สุดสวยอยู่จังหวัดไหน
เนี่ย
กำแพง
โหเสียงเด็กจัดเลย
จัดมากอ่ะ มีหวานใจยังคะ
ยาง
เดี๋ยวพี่ไปเป็นให้
พี่เป็นด้วย
เอาฝั่งไหน
ขอ3คนเลยได้ไหม เป็น3คนได้ไหม พี่ขอวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็พอแล้ว เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ให้เพื่อนพี่เอา ได้ไหม วันจันทร์วันศุกร์เป็นวันที่หนูไปเรียนนี่ ไม่ค่อยมีเวลาหรอก พี่ก็เลยขอเหมา แต่วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดใช่ไหม พี่ก็เลยให้เพื่อนพี่ ได้ไหมอย่างนี้ เดี๋ยวพี่สอนการบ้านนะ
สุดสวยเปิดไมค์หน่อย
ฮะเปิดแล้ว
น่ารักจัง อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ11
ทำไมหนูไม่อายุ16ขึ้นไปแล้ว รู้ไหมพี่พนันกับเพื่อนพี่อยู่เนี่ย หนูทำไมห
ไปกลัวอายุไป
นูไม่บอกว่าอายุ16อ่ะ เอาใหม่ได้ไหม
เอาไม่ได้
พี่ไม่อยากหน้าขาวอะ เอาใหม่นะ น้องนุ่นอายุเท่าไหร่คะ
อายุ16
เย้แอร์มึงโดนมึงหน้าขาวเลยส่งมาให้กูในทาง Facebook ด้วย โอเคไหม
เออ
น้องเขาอายุ16นะ มึงแพ้กู
16อีก 16อีกประมาณ6 ปีอะ6 เดือนอะ
ก็น้องเขาบอกอายุ16มึงก็จะเอาไงเมื่อกี้11เขาพูดเล่นใช่ไหม บ้าเหรอ แพ้ก็คือแพ้ดิส่งมาเลย
โอเค แพ้ก็คือแพ้นะครับผม ทุกคนครับผมฝาก กดใจให้ผมหน่อยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะ เดี๋ยวผมต้องไปทาแป้งให้เพื่อนดูละไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะเอาไปล้อหรือเปล่าเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาแป้งแล้วก็อัดวิดีโอ เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ส่งไปให้มันดูเลยแล้วกัน คนจริงครับผม ไม่กลัวอยู่แล้ว จะเอาไปล้อก็ช่าง นี่นะครับผมส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลาไปด้วยภาพนี้เลยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย